A class Premium Car Detailing Spa and Wash จากบริษัทเล็กๆ ผ่านมาเป็นสถาบันดาลีอะคาเดมี่ผ่านมาเป็นธุรกิจที่เรียกว่าแฟรนไชส์โดยที่มีเป้าหมายนโยบายก็คือในประเทศไทยทั่วประเทศจะมีศูนย์บริการมาตรฐาน A class Premium เป้าหมายของเราอยู่ที่ 1,000 สาขาครับ
ว่าผมอะ ก่อนหน้านี้คือมีพูดคุยกับน้องอยู่มีการคบหามีแฟนอยู่นั่นแหละ แต่พออย่างเงี้ยก็ไม่มีใครรู้ไงผมก็ต้องอธิบายให้ฟังว่าใครที่เข้ามาคุยกับผมผมก็ต้องอธิบายว่าอ๋อตอนนี้สถานะมันไม่เหมือนเดิมนะ เราจะมีโอกาสได้คุยกันได้ไหมกับอะไรอย่างเงี้ยมีการคุยหรือ อาจจะแบบ ให้รู้สึกว่าอยากจะคบหากันด้วยไหมอะไรเงี้ยคือเป็นการ ลองคุยกันดูไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่
อย่างน้องฮาน่านี่คือเป็น
ก็มีการคุยครับมีการคุยแต่จริงๆแล้วก็ยังไม่ได้ปรับสถานะหรืออะไรก็คืออย่างที่ผมบอกอะผมก็มีสิทธิ์คุยกับใครก็ได้อะตอนนี้คือผมก็ไม่ได้ทำผิดไม่ได้ทำผิดกฎอะไร ไม่ว่าจะเป็นน้องๆคนไหนที่ถ้า ผมพูดเหมือนคนเจ้าชู้ <laughs> ถ้าผมได้มีโอกาสนะครับได้มีโอกาสได้พูดกับ ใครสักคนหนึ่งไม่จำเป็นต้องเป็น ใครกันแล้วแต่โดยที่ผมไม่ได้ระบุชื่อนะครับก็คงจะ ขอโอกาสให้กับตัวผมเองนะครับแล้วก็ขอบคุณแล้วกันนะครับที่จะให้โอกาสกับผมในการ ดูใจดูพฤติกรรมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เขาพูดเหมือนแบบเอ้ยมีการพูดคุยเหมือนว่าอาจจะมีการขยับเป็นคนพิเศษหรือเปล่าสำหรับน้องฮาน่านะ
ครับ ผมตอบไม่ได้ ผมพูดไม่ได้ครับเพราะว่า ถ้าพูดได้นะต่อเมื่อ ปรับสถานะจริงๆซึ่งถ้าผมพูดตอนนี้ผมไม่อยากให้ มันมีความพัวพันไปถึงน้องเขาซึ่งถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายซึ่งตรงนี้พี่ๆสื่อมวลชนก็ยังไม่ได้รู้เพิ่งมาอัปเดตกับผมในเรื่องนี้ในวันนี้เองถูกไหมครับเราไม่อยากจะให้โยงหนึ่งชื่อที่เข้ามากับเรื่องแบบนี้ เราก็อยากจะให้เกียรติทางฝั่งน้องเขาด้วยนะครับผมถึงบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามีการคุยกับผมหรืออะไรเงี้ยก็คงจะต้องเข้าใจกันครับ
ตอนนี้ก็ยังถือว่าโสดสนิท
ครับผม
หรือไม่สนิท
ก็โสดครับโสดครับผมโสดมีคนคุยก็แต่ไม่ได้เป็นแฟนกันนี่ก็ไม่ได้
คุยกันศึกษากันเฉย
ใช่ก็คุยกันก็ ไม่ คือเรางงอะไรเนี่ย
ไม่งงก็คือกำลังคุยกัน
ไม่มันจบตรงนี้แล้วไงคือมีการคุยแล้วไงคุณวกมาอย่างนี้ไม่ใช่ก็คุยไงคุยได้เพราะว่าผมบอกว่าผมไม่ได้ผิดเนี่ย จริงๆอาจจะไม่ใช่แค่หนึ่งคนนี้ก็ได้ถูกไหม
ก็คือในเรื่องของอนาคตค่อยว่ากันดีกว่า
ใช่เพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมไม่อยากเอ่ยชื่อหนึ่งบุคคลขึ้นมาถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่หรืออีกคนนึงที่ผมกำลังคุยขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ถ้าผมพูดขึ้นมามันจะเป็นเรื่องเสียหายกับเขาครับ ผมก็เลยจะไม่อยากเจาะจงอะไรกับใครครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นั่งหรือยืน